ไอ้กองขยะที่พวกคุณเห็นอยู่เนี่ยมันก็คือของมือหนึ่งนะไม่ใช่ของมือสองที่พวกคุณเข้าใจ แต่เวลาพวกคุณสั่งแล้วไม่ยอมรับเนี่ยมันก็กลายเป็นของตีกลับไอ้ของตีกลับพวกนี้เนี่ยมันก็เอาไปขายต่อไม่ได้เพราะว่าแพ็กเกจมันพัง ทีนี้เขาก็เลยเอามารวมแล้วเลขายถูกๆให้กับไอ้พวกที่ชอบขุดคุ้ยขยะอย่างพวกผมเนี่ยแหละซึ่งสินค้าที่เห็นเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นพวกสินค้าจีนนะแต่ว่ามันจะมีของใหม่มาทุกวันเลย ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้นะโอ้สบายเลยแต่ไอ้แท่งนี่มันคืออะไรเนี่ย
แม่มึง อะไรรู้ป่ะ
ที่ปั๊มเหรอ
ดูดปะ
เอาเป็นว่าไม่ต้องไปสนใจมันหรอกไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน แต่ที่เนี่ยจริงๆอ่ะเขาขายของมือหนึ่งเป็นหลัก แต่ทีนี้ว่าเขาขายออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันในที่นี่ก็ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะก็จะมีแบบของที่มันเอามาตั้งโชว์เฉยๆแล้วก็จะมีของปะปายเล็กๆน้อยๆร้านค้าก็ยังไม่เต็มมาก แต่ส่วนใหญ่ที่เยอะๆเลยก็คือรองเท้า แล้วก็สินค้าจีนอื่นๆอีกมากมายนะ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าสินค้าจีนนะก็ทุกคนก็คงจะรู้กิตติศัพท์เอาล่ะใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้ว่าที่นี่คือที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันเดี๋ยวถ้าเกิดผมว่างผมจะมาตอบทุกคนเอง แล้วธันวานี้เขาจะเปิดตัวที่นี่อย่างเป็นทางการ